ปีกไก่ทอดเหลืองๆกรอบๆแบบนี้น่ากินแบบนี้ทำง่ายมากทำแบบบ้านๆเลยจ้าเห็นไหมคะว่ามันน่ากินมากเลยยิ่งได้กินคู่กับข้าวเหนียวนะคะส้มตำแบบเนี้ยเข้ากันเข้ากันทำง่ายมากนะคะเราก็เอาปีกไก่ของเราไปล้างให้สะอาดแล้วก็มาปรุงรสด้วยผงปรุงรสซีอิ๊วขาวนะคะเกลือนิดหน่อยน้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็พริกไทยนิดหน่อยนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ตามด้วยแป้งทอดกรอบนะคะคลุกเคล้าแบบนี้เลยนะคะค่อยๆคลุกให้มันเข้ากันให้เนื้อมันฉ่ำไปในไก่เลยนะคะให้น้ำไก่เนี่ยแบบดูดน้ำให้หมดเลยแล้วก็พักไว้สัก15นาทีนะคะแล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะรอให้ร้อนนะคะเราก็เอาไก่ของเราเนี่ยค่ะลงไปทอดแบบนี้เลยนะคะเนี่ยรอสักแป๊บก่อนนะคะสัก 2-3 นาทีเราค่อยมากลับนะคะค่อยๆกลับนะคะเราจะได้ไก่ที่มันเหลืองเสมอกันนะคะมันก็จะได้ไก่ที่กรอบแล้วก็เหลืองเสมอกันแบบนี้เลยเห็นไหมคะทำง่ายมากนะคะสูตรบ้านๆใครอยากจัดก็จัดได้เลยถ้ายังไม่มีเมนูนะคะเมื่อมันทอดจนเหลืองกรอบแบบนี้เราก็ตักออกให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยนะคะเห็นไหมคะว่ามันเหลืองกรอบแบบน่ากินมากเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยเราก็จัดใส่จานนะคะถ้าสะเด็ดน้ำมันแล้วเรียงให้สวยงามแบบนี้นะคะจะกินกับส้มตำหรือว่าน้ำจิ้มไก่ก็แซ่บเหมือนกันนะคะเสร็จเรียบร้อยเราก็มาดูข้าวเหนียวของเราสักนิดนึงนะคะไก่ทอดก็ต้องมีข้าวเหนียวนะคะคู่กันคู่กันนะคะข้าวเหนียวของเราก็จะเสร็จแล้วนะคะพร้อมที่จะเอาออกใส่กระติบแล้วนะคะเห็นไหมคะสุกเรียบร้อยหน้าตาแบบนี้ก็ตักออกนะคะใส่กระติบข้าวเหนียวของเราไว้ได้เลยนะคะเห็นไหมคะเม็ดข้าวเหนียวของเราก็สวยมากเลยนะคะพร้อมที่จะเสิร์ฟคู่กับไก่ทอดของเราแล้วนะคะเห็นไหมคะวิธีนึ่งข้าวเหนียวก็ง่ายๆทั่วๆไปเลยนะคะสบายๆสไตล์แม่บ้านต่างแดนเลยนะคะน่ากินแบบนี้ก็มาจ้ะข้าวเหนียวพร้อมแล้วนะคะไก่ทอดของเราก็พร้อมแล้วเสิร์ฟคู่กันโอ้ยจะบอกว่ามันฟินมากๆเลยนะคะใครยังไม่มีเมนูจัดได้เลยจ้า